ชมการแข่งขันกีฬา ต่อรอครับ อำเภอเมืองสวง โอ้สวยมากครับ บอลบอลบอลได้ได้นี่ได้ได้นี่ <laughs> ได้ได้มาขนาด ได้กันมาเนาะ <laughs> สุดยอดมากครับ โอ้ปังปอนยิงสวยมากครับวันนี้ อัดเอาแบบบอลอัดบอลอ่ะอัด ไปแล้วครับไปแล้วครับ ว่าไงว่าไงด้านกลางด้านกลางว่าไง ไปขวา ว่าไงว่าไงลุงนี่ว่าไงครับโอ้โห ดัน นะครับ ยอดมากครับโอ้โห โอ้โห แหม กล้องวงจรหลุดเลยครับเมื่อกี้โอ้โห ป๊อป พี่ป๊อป พี่บอลว่าไงครับ บอลว่าไงจ่ายหลังไปจ่ายหลังไป <laughs> โอ้โห พี่วรชิตจ่ายหลังไปอะไรไม่รู้ครับ พี่ทองแดงยืนงงแล้วครับจ่ายทำไมครับเมื่อกี้ <laughs> หลังว่าไงครับหลังว่าไง เอาพี่บอลว่าไงพี่บอลครับไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับ อืมพี่ทองว่าไงครับพี่ทอง ทองว่าไงครับโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับพรุ่งนี้สวยมากครับ อือหืออือหือ มาแล้วครับมาแล้วครับแดนกลางว่าไงครับแดนกลาง หลังว่าไงหลังว่าไงเอาอยู่บอยว่าไงบอยอัดว่าไงอัด นี่เอาเอา เอามีดึงนิดหน่อยครับดึงนิดหน่อยเอาไม่เป็นไร ท่านรองครับท่านรองใส่แล้วก็ตรงนี้โอ้โห พี่โบว่าไงพี่โบ โอ้โห สวยงามครับเมื่อกี้ครับ โอ้โห นิ่งครับ พี่โบ ยิงเข้าเรานิ่งครับ เอาละครับปุ่มกลับครับเอาละครับ โอ้โห
ประตูออกเร็ว ประตูสุดยอดเลยวะ บอกกันบอกกันเร็วๆกองหลังลงมาไหม
ดงบทดงบท เนี่ยปังปอนริมเส้นแล้วครับ <laughs> ปังปอนเดินริมเส้นแล้วครับผม <laughs> ออกมาริมเส้นแล้วครับ อืม <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ แทงครับ โอ้โห
ก่อนก่อน ก่อนมาเปลี่ยนกัน
พี่แดงพี่ทองแดง <laughs> ทองแดงไม่เจอบางครับโอ้โห
ครับผู้กองครับ
สวัสดิ์เหนื่อยนะครับออกจากสนามแล้วครับ โอ้จานพี่วอละ โอ้จานจุดโทษอาจารย์เมื่อกี้ โอ้ ตำเลยอ่ะ ชนเลยอ่ะ ตำเลย
เฮ้ย
สวยครับเจมเจมสวยมากครับเจม
สั่งสั่งถือสั่ง
ไปแล้วครับ สอบอไปแล้วครับสอบอไปแล้วครับ ยิงได้หรือเปล่าครับ พี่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 